สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพล ล่าบุตรศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับความจุของตัวเก็บประจุนะครับ ความสามารถในการ เก็บประจุของตัวเก็บประจุนะครับเรียกว่าความจุนะครับ ใช้สัญลักษณ์ก็คือ C ใหญ่นะครับย่อมาจาก capacitance นะครับ ในการหาความจุของตัวเก็บประจุนะครับเราสามารถหาได้โดยการนำเอาประจุนะครับที่เก็บในตัวเก็บประจุนะครับสัญลักษณ์เป็น Q ใหญ่นะครับมีหน่วยเป็นคูลอมนะครับมาหารด้วยความต่างศักย์นะครับที่ตัวเก็บประจุ นั้นต่อกับแบตเตอรี่อยู่นั่นเองครับมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ความจุนะครับก็จะมีหน่วยเป็น คูลอมต่อโวลต์นะครับหรือว่า หน่วยเป็นฟารัดนะครับสัญลักษณ์ก็คือ F ใหญ่นะครับสำหรับฟารัดนะครับ ฟารัด สำหรับตัวเก็บประจุโดยทั่วไปแล้วนะครับสามารถเก็บประจุได้ไม่มากนักนะครับ ค่าของความจุของตัวเก็บประจุนะครับก็จะมีหน่วย ที่เป็นทั่วไปนะครับก็คือไมโครฟารัด นาโนฟารัดนะครับ แล้วก็พิโกฟารัด นะครับไมโครฟารัดก็คือ10ยกกำลังลบ6ฟารัดนะครับนาโนฟารัดก็คือ10ยกกำลังลบ9ฟารัดพิโกฟารัดก็คือ10ยกกำลังลบ12ฟารัดนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 13.3 ตัวเก็บประจุต่ออยู่กับความต่างศักย์12 โวลต์มีประจุสะสมในตัวเก็บประจุ3ไมโครคูลอมตัวเก็บประจุนี้มีความจุเท่าใดในหน่วยฟารัดไมโครฟารัดแล้วก็พิโกฟารัดนะครับเรามาหาความจุกันนะครับความจุใช้สมการ C เท่ากับ Q ส่วนด้วยเดลต้า V นะครับแทนค่าลงไปนะครับ ประจุที่เก็บอยู่ในตัวเก็บประจุก็คือ3ไมโครคูลอมนะครับ แล้วก็ความต่างศักย์ที่ตัวเก็บประจุนี้ต่ออยู่นะครับก็คือ12โวลต์นะครับดังนั้น ตัดกันนะครับก็จะเป็น1/4นะครับเอา4มาหารก็จะได้เป็น 0.25 นะครับคูณ10ยกกำลังลบ6นะครับ ดังนั้น10ยกกำลังลบ6นะครับก็คือไมโครนะครับไมโคร ตัวนี้จะมีหน่วยเป็นฟารัดนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะหาความจุในหน่วย ไมโครฟารัดนะครับเราก็เปลี่ยน10ยกกำลังลบ6ให้เป็นไมโครนะครับดังนั้นก็จะได้เป็น 0.25 นะครับ ไมโครฟารัดนั่นเองนะครับ แล้วส่วนพิโกฟารัดนะครับก็คือ10ยกกำลังลบ12ฟารัดนะครับเราจะต้องทำการเปลี่ยน10ยกกำลังลบ6ให้กลายเป็น10ยกกำลังลบ12นะครับ 10 ยกกำลังลบ 6 เปลี่ยนให้เป็น 10 ยกกำลังลบ 12 นะครับ มีค่าลดลง 6 ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นเพื่อความสมดุลเราจะต้อง เปลี่ยน 0.25 ให้เพิ่มขึ้น 6 ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ โดยการเลื่อนจุดไปทางขวามือนะครับ 6 ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็น 25 แล้วก็มี 0 เพิ่มอีก 4 ตัวนะครับ เปลี่ยน 10 ยกกำลังลบ 12 ให้กลายเป็นพิโกนะครับ ก็จะได้เป็น 250,000 พิโกฟารัดนะครับ หรือ 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 พิโกฟารัดก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในการทำตัวเก็บประจุอย่างง่ายนะครับ เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ มาทำได้นะครับ โดยการใช้อลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ซึ่งเป็นโลหะนำไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็แผ่นใสนะครับ ซึ่งเป็นฉนวนการไฟฟ้านะครับ เราก็ตัดนะครับอลูมิเนียมฟอยล์2แผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นใส3แผ่น แล้วก็เอามาประกบกันเป็นแซนด์วิชลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่ ให้นะครับขั้วของอลูมิเนียมฟอยล์นี้นะครับหันสลับกันบนลง บนและล่างนั่นเองนะครับ วางซ้อนกันเป็นแซนด์วิชแบบนี้ครับ จากนั้นก็นำมาม้วนนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัวเก็บประจุนะครับ แบบ DIY ที่เราทำเอาเองนะครับ ก็จะมีอยู่2ขั้วนะครับ ในการสร้างตัวเก็บประจุลักษณะอย่างนี้ครับ จะทำให้มีช่องว่างระหว่าง แผ่นโลหะนะครับ ที่คู่ขนานกันนะครับ มีช่องว่างน้อยนะครับ จึงสามารถที่จะลดขนาดของตัวเก็บประจุลงได้นะครับ ให้มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็สามารถเก็บประจุได้มากเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตัวเก็บประจุนะครับ ที่เรานิยมใช้นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุแบบแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ ในหน้าตาเป็นทรงกระบอกแบบนี้ครับ ก็จะมีตัวเลขบอกนะครับ ว่าควรใช้กับความต่างศักย์เนี่ยห้ามเกินกี่โวลต์นะครับ ยกตัวอย่างในภาพนี้ก็ห้ามเกินกว่า 50 โวลต์นะครับแล้วสามารถที่จะเก็บ ประจุนะครับ มีความจุเท่ากับ 220 ไมโครฟารัดนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอก เราถึงสามารถที่จะนำตัวเก็บประจุนี้มาใช้ได้ถูกต้องนะครับ